รุ่นปี 2026 ของ Nissan Frontier คือการพัฒนาครั้งสำคัญของกระบะขนาดกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน โดยครั้งนี้นิสสันได้ยกระดับดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความสบายภายในห้องโดยสารให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้รถมีความแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราและล้ำสมัยในทุกมิติ ภายนอกของ Frontier ใหม่โดดเด่นด้วยสัดส่วนที่บึกบึน ฝากระโปรงที่นูนเด่นและเส้นสายที่คมชัดให้ความรู้สึกทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าแบบทรงใหญ่สีดำพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยพร้อมลายไฟอันเฉียบคม ให้แสงสว่างเด่นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าแบบแข็งแรงเพิ่มความดุดันและพร้อมลุยเฟนเดอร์ขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้นทำให้รถมีความพร้อมสำหรับทางออฟโรด ในขณะเดียวกันล้ออัลลอยดีไซน์เฉียบและเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวยังคงความทันสมัยสำหรับใช้งานในเมือง ด้านสมรรถนะ Frontier 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้พลังอย่างต่อเนื่อง ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนไฮเวย์ ถนนในเมืองหรือทางออฟโรดเครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองรวดเร็วและให้แรงดึงที่ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากยิ่งขึ้น แม้ในขณะบรรทุกหนักความแข็งแรงของโครงสร้างยังถูกเพิ่มขึ้นทำให้การควบคุมดีขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนที่เข้าสู่ห้องโดยสาร เกียร์ได้รับการปรับให้เปลี่ยนจังหวะอย่างนุ่มนวลและฉลาดขึ้น รองรับทุกสภาพการขับขี่พร้อมทั้งยังให้ประสิทธิภาพน้ำมันที่ดีขึ้น ช่วยให้ผู้ขับขี่เดินทางได้ไกลขึ้นในทุกการใช้งาน ภายในห้องโดยสาร Frontier ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและใช้งานจริงได้ดีขึ้น ดีไซน์มีความทันสมัยเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลางวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวที่แข็งแรงและรายละเอียดการเย็บอย่างประณีตทำให้ภายในมีความพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี ลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล แผงคอนโซลแบบสมมาตรติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน เช่นอัตราสิ้นเปลืองความเร็ว และโหมดการขับขี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับควบคุมได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เทคโนโลยีช่วยขับขี่เป็นจุดเด่นสำคัญของ Frontier 2026 ด้วยระบบ ProPilot Assist ที่ช่วยควบคุมรถกึ่งอัตโนมัติบนทางหลวง ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและควบคุมความเร็วอย่างราบรื่น ชุดกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันให้การมองเห็นที่ชัดเจนเวลาถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบ โหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น Normal Sport Town และ Off-Road ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบควบคุมการยึดเกาะให้เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยเฉพาะระบบกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นพื้นที่รอบรถได้แบบเรียลไทม์ ในด้านการใช้งานจริงกระบะท้ายของ Frontier แข็งแรงด้วยวัสดุคุณภาพสูงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีทั้งเครื่องมือก่อสร้างวัสดุหรืออุปกรณ์สำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง จุดยึดสัมภาระแบบหลายตำแหน่งและระบบจัดเก็บของแบบ modular ช่วยให้จัดการสิ่งของได้สะดวกยิ่งขึ้น กันชนท้ายมาพร้อมบันไดในตัวช่วยให้ขึ้นลงกระบะได้ง่ายความสามารถในการลากจูงอยู่ในระดับยอดเยี่ยม พร้อมระบบ Trailer Sway Control ที่ช่วยควบคุมการแกว่งของรถพ่วงโดยอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยทุกครั้งที่ใช้งานลากจูง สมรรถนะออฟโรดของ Frontier 2026 โดดเด่นด้วยระบบช่วยเหลือมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและ diff lock ไฟฟ้ารวมถึงยางออฟโรดและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ระบบกันสะเทือนที่ออกแบบให้ล้อมีระยะยุบตัวมากขึ้นช่วยให้ยึดเกาะได้ดีบนพื้นผิวขรุขระ รถจึงมีความมั่นคงแม้ขับผ่านเส้นทางโหด เช่นหินโสโครกทรายลึกหรือโคลนระบบแอโรไดนามิกของตัวรถยังช่วยลดแรงต้านลมทำให้ควบคุมง่ายขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นในทุกสถานการณ์การใช้งาน ภายในห้องโดยสารตอนหลังมีพื้นที่กว้างขึ้น ให้ความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารมากขึ้น เหมาะสำหรับครอบครัวหรือทีมงานที่ต้องเดินทางบ่อย การเก็บเสียงภายในได้รับการปรับปรุงทำให้บรรยากาศภายในเงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น มีช่อง USB หอลายจุดระบบชาร์จไร้สายและระบบปรับอากาศที่กระจายลมได้ทั่วถึง การเก็บสัมภาระภายในรถทำได้สะดวกด้วยช่องเก็บของหลายตำแหน่ง พื้นที่ใต้เบาะและที่วางแก้วแบบปรับได้ ด้านความปลอดภัย Frontier 2026 มาพร้อม Safety Shield 360 ซึ่งประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอย ระบบเตือนออกนอกเลนและไฟสูงอัตโนมัติทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีที่เกิดการชน โดยรวมแล้ว Nissan Frontier 2026 เป็นกระบะขนาดกลางที่ผสมผสานความแข็งแรง ความทันสมัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างลงตัว มอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ พร้อมรองรับงานหนักการใช้งานในชีวิตประจำวันการเดินทางไกลและการลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่องและเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์